สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่แกะเปลือกมาเล่ากับเรื่องที่ไม่น่าเล่า แต่อยากให้ผู้คนรับฟัง ไปรับชมและรับฟังกันเลยครับ หากเพื่อนๆเคยดูซีรีส์ที่เกี่ยวกับราชวงศ์ต่างๆ ก็มักจะมีพวกนางในหรือสาวรับใช้ที่คอยพลีกายให้แก่คนนั้นคนนี้ในราชสำนักใช่ไหม วันนี้ผมจะมาตีแผ่นางในในราชสำนัก แต่ว่าต้องย้อนกลับไปถึง 500 ปีเลยนะครับ ไปกันเลย ชีวิตนางในราชสำนักฝรั่งเศสย้อนหลังไปเมื่อ 500 ปี ค่านิยมการมีนางในราชสำนักยุโรปนั้นไม่ปรากฏแน่ชัดว่าเริ่มขึ้นต้นตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่หากจะพอนับย้อนกลับไปก็น่าจะเริ่มในช่วงยุคกลางคริสตศักราชที่ 476 ถึง 1453 โอ้ยาวนานเลยนะครับพันปีเลยนะเนี่ย หลังการล่มสลายของกรุงโรมเมื่อพันปีที่แล้ว นางในราชสำนักของยุโรปยุคกลางนั้นมีสถานะที่ต่างจากเจ้าจอมหม่อมห้ามของไทยเรา รวมทั้งนางในของยุโรปในยุคหลังๆ เช่นหลังปฏิวัติฝรั่งเศสอยู่มาก ตรงสถานะนี้หมายรวมถึงหญิงที่มีสัมพันธ์กับกษัตริย์ แต่ไม่ได้อภิเษกสมรสกับพระองค์ ในยุคกลางนั้นอำนาจของศาสนาจักรคาทอลิกและองค์สันตะปาปายังไม่ถูกแยกออกจากอำนาจการปกครองของอาณาจักรนั่นเอง ดังนั้นศาสนาจักรจึงสามารถตรวจสอบความเป็นไปได้ที่อาจเป็นภัยต่อศาสนา ฉะนั้นแม้อำนาจเด็ดขาดในการปกครองของอาณาจักรจะเป็นของกษัตริย์แต่ราชสำนักก็ยังต้องยำเกรงอำนาจขององค์สันตะปาปาอยู่ และการมีนางในการคบชู้และการเป็นโสเภณีถือเป็นเรื่องบาปมหันต์แม้จะเป็นสิ่งที่กระทำกันโดยทั่วไปในยุคนั้น แต่ก็ต้องปกปิดไว้ไม่ให้ความลับรั่วไหลไปถึงศาสนาจักร ดังนั้นสถานะนางในจึงไม่เป็นทางการ แต่มีลักษณะคล้ายอนุภรรยามากกว่า เมียน้อยใช่ไหมครับ อนุภรรยายกเว้นนางในที่ได้รับการแต่งตั้งอย่างเป็นทางการในยุคหลังๆ ซึ่งมักมีคนเดียว นอกจากนี้หากกษัตริย์มีความสัมพันธ์กับผู้หญิงที่มีสามีแล้ว ก็ถือว่าพวกหล่อนนั้นเป็นนางในเช่นกัน ดังนั้นไม่ว่าศาสนจักรจะเคร่งครัดเพียงใด ก็ยังมีช่องโหว่ให้บรรดาโสเภณีชั้นสูง รวมถึงบุตรสาวและภรรยาของขุนนางผู้มักใหญ่ไฟสูง สามารถเดินขวักไขว่เพื่อรอโอกาสถวายตัวได้ หากเพื่อนๆอยากรู้ใช่ไหมครับว่าชีวิตนางในราชสำนักฝรั่งเศสเนี่ยผมขอแนะนำให้เพื่อนไปดูซีรีส์แวร์ซายนะครับ อาจจะไม่ใช่อย่างที่ผมบอกทั้งหมดกับเนื้อหานี้ แต่ก็มีส่วนที่แบบคล้ายคลึงกันมาก เราก็มาเริ่มกันในนางในของอังกฤษในยุคกลางที่มีชื่อเสียงคนหนึ่งก็เห็นจะเป็นอลิส เพอร์เลอร์นะครับหล่อนนั้นเป็นนางในของกษัตริย์เอ็ดเวิร์ดที่ 3 และขึ้นชื่อเรื่องความโลภอีกทั้งเชี่ยวชาญในการใช้คารมหว่านล้อมกษัตริย์และกุมอำนาจจากการปกครองไว้ในมือหล่อน หล่อนใช้ตำแหน่งในช่วง 10 ปีสุดท้ายในการครองราชย์ของกษัตริย์เอ็ดเวิร์ดที่ 3 ฉ้อโกงทรัพย์สินท้องพระคลัง หรือแม้กระทั่งขโมยเครื่องประดับหรือค่าจากร่างกายของกษัตริย์ที่กำลังจะตายลงกว่าราชสำนักจะรู้พฤติกรรมอันฉ้อฉลนั้น และมีคำสั่งให้ยึดทรัพย์สมบัติคืน ก็ผ่านเลยไปหลายปี จนกระทั่งหล่อนกลายเป็นเจ้าของที่ดินรายใหญ่ที่สุดในอังกฤษแล้ว แล้วก็มาต่อกันกับสุดยอดนางในของฝรั่งเศสครับ ในยุคไล่เลี่ยกันนั้น ราชสำนักฝรั่งเศสก็มีนางในคนหนึ่งที่ทรงอิทธิพลทางการเมืองเช่นกัน นั่นก็คือ แอกเนส ซอเรล หล่อนสามารถเกลี้ยกล่อมกษัตริย์ชาร์ลที่ 7 แห่งฝรั่งเศส ผู้เฉื่อยชาให้ส่งทหารไปขับไล่ผู้บุกรุกชาวอังกฤษไปให้พ้นจากดินแดนของฝรั่งเศส อย่างไรก็ตาม แม้ว่าหล่อนจะใช้อำนาจครอบงำกษัตริย์นั้น ก็นับได้ว่าในช่วงที่หล่อนยังมีชีวิตในฐานะชู้รักเพื่อนสนิทและที่ปรึกษาของกษัตริย์นั้น ฝรั่งเศสในยุคสมัยของกษัตริย์ชาร์ลที่ 7 เป็นที่น่าเกรงขามในสายตาของคนต่างชาติมากกว่า ตอนที่พระองค์ปกครองประเทศโดยไร้เงาของหล่อนเสียอีก เรื่องราวของนางในเป็นที่รู้จักและเปิดเผยมากขึ้นเมื่อล่วงถึงยุคเรอเนสซองส์คริสตศตวรรษที่ 14-16 ซึ่งเป็นยุคที่นำภูมิปัญญาโบราณกลับมาสู่ยุโรปอันดำมืดอีกครั้ง การคิดค้นแท่นพิมพ์ของโยฮันเนส กูเทนแบร์กทำให้เริ่มมีการตีพิมพ์หนังสืออย่างแพร่หลาย ผลก็คือชนชั้นสูงสามารถอ่านออกเขียนได้มากขึ้น ก่อเกิดเป็นงานอดิเรกที่ได้รับความนิยมในราชสำนัก นั่นก็คือการเขียนจดหมายและการเขียนบันทึกประจำวัน ฉะนั้นเรื่องอื้อฉาวที่เคยเป็นเพียงแค่การซุบซิบนินทากันปากต่อปาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความต้องการทางกามไม่รู้จักพอของกษัตริย์ ความระทมขมขื่นของพระราชนี และเล่ห์เหลี่ยมมารยาของบรรดานางใน ก็มีการบันทึกตามลายลักษณ์อักษร จดหมายโต้ตอบส่วนตัวของเหล่ากษัตริย์และนางใน รวมถึงบันทึกประจำวันของเหล่าข้าราชบริพารผู้ใกล้ชิด บางส่วนหลุดออกมาจากเปลวเพลิง น้ำท่วม ปลวกแทะ และการจงใจทำลายล้าง ทำให้คนรุ่นหลังได้ศึกษาประวัติศาสตร์ในมุมมองที่แตกต่างออกไป ผ่านเรื่องรักๆใคร่ๆเหล่านี้นั่นเอง ในคริสตศตวรรษที่ 16-18 ตำแหน่งของนางในมีสถานะเกือบเป็นทางการเทียบเท่านายกรัฐมนตรี นอกจากการปรนเปรอทางเพศแล้ว พวกหล่อนยังต้องปฏิบัติหน้าที่อย่างอื่น เพื่อให้ได้ผลตอบแทนเป็นตำแหน่งเงินเกียรติยศและฐานะอันทรงอิทธิพลในราชสำนัก ต้องใช้ทั้งศิลปะ การละคร วรรณคดี ดนตรี สถาปัตยกรรม และปรัชญา ทั้งยังต้องใช้เสน่ห์เป็นดั่งอาวุธต่อกรกับทูตต่างประเทศ คอยระงับอารมณ์โกรธของกษัตริย์ ปลอบให้กษัตริย์ร่าเริงเมื่อมีเรื่องทุกข์ ปลุกเร้าพระองค์ให้แข็งแรงเมื่อทรงอ่อนแอ เข้าร่วมพิธีทางศาสนาทุกวัน ให้ทานแก่คนจน และทรงอัญมณีคืนสู่ท้องพระคลังในยามสงครามเป็นต้น กษัตริย์ฟองซัวที่ 1 แห่งฝรั่งเศส เป็นกษัตริย์องค์แรกที่แต่งตั้งนางในคนโปรดเป็นสนมเอก หรือนางในประจำราชสำนัก เพื่อเป็นการยืนยันสถานะของพวกหล่อนว่ามีเกียรติมากกว่าโสเภณีชั้นสูง ในครึ่งหลังของคริสตศตวรรษที่ 16 นางในราชสำนักฝรั่งเศสทรงอำนาจยิ่งกว่าราชสำนักอื่นใดในยุโรป และยืนยาวกว่า 200 ปี ไดแอน เดอบัวติเย นางในกษัตริย์อองรีที่ 2 โอรสของกษัตริย์ฟองซัวที่ 1 ได้เป็นถึงสมาชิกสภาฝรั่งเศส หล่อนมีส่วนในการออกกฎหมายและกำหนดภาษี อีกทั้งยังร่วมลงนามกับกษัตริย์ในคำสั่งต่างๆ และในนามอองรีไดแอนอีกด้วย ส่วนกาบริเอลเดสตรี นางในของกษัตริย์อองรีที่ 4 เป็นอีกคนที่เข้าร่วมในสภาออกกฎหมายต้อนรับทูตและมีส่วนช่วยในการยุติสงครามศาสนาทางการเมืองในปลายคริสตศตวรรษที่ 17 บทบาทของนางใน กับเกมการเมืองนั้นกลายเป็นของคู่กันจะขาดเรื่องใดเรื่องหนึ่งไปไม่ได้ กระทั่งราชอาณาจักรเยอรมนีซึ่งเคร่งครัดในขนบธรรมเนียมก็ยังดำเนินตามรอยของฝรั่งเศส เจ้าชายเฟรเดริกที่ 3 ผู้ปกครองแคว้นแบรนเดนเบิร์กที่เกรงใจพระชายาและชิงชังการนอกใจก็ยังแต่งตั้งนางในราชสำนักขึ้นเป็นสนมอย่างเป็นทางการและพระราชทานอัญมณีให้อีกมากมาย ก็ขอจบเพียงไว้เท่านี้ก่อนนะครับ แล้วมาตามต่อกันใน EP หน้ากับนางในที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในประวัติศาสตร์คนหนึ่งแห่งสเปนสำหรับวันนี้ขอขอบคุณเพื่อนทุกคนที่เข้ามารับฟังฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับ สวัสดีครับ